นกสินจัยนักแสดงตัวแม่ในตำนานวันนี้เปิดใจครั้งแรก หลังถูกเซอร์ไพรส์วันเกิดอายุครบ 60 ปีที่ยิ่งใหญ่อลังการแขกร่วมงานเป็นร้อยคนเคลียร์ข่าวลือเตรียมเกษียณย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ผ่านทางรายการ คุยแซบโชว์ ช่องวัน 31 ที่มีหนิงปณิตา ดีเจพุทธ พุทธิชัยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ล่าสุดจัดงานครบรอบวันเกิดไปไม่น่าเชื่อเลยอายุ 60 แล้ว นกเป็นงานเซอร์ไพรส์โหตื้นมาก เลยค่ะทุกปีไม่เคยจัดงานใหญ่ เลยปกติอยู่แต่ในกองถ่าย มีเค้กปกติเล็กๆ สนุกสนานอยู่บ้านก็ไปทานข้าวกันเฉยๆ ไม่เคยจัดงานเลยก็บิ๊กเซอร์ไพรส์มากๆ อาจเป็นเพราะลูกเห็นว่าอายุเลข 6 แล้ว ก็เอาซะหน่อย หัวเราะ 60 ภาษาคนจีนคือแซยิดครั้งแรกคิดว่าจะถูกเซอร์ไพรส์ใหญ่โตขนาดนี้ไหม นก ตอนแรกคิดเหมือนกันว่า 60 แล้ว เราจะทำอะไรดีไหมทานข้าวหรืออะไรแต่ไม่ได้คิดว่าต้องจัดงานเพราะจริงๆ เป็นคนเพื่อนน้อยไม่กล้าปาร์ตี้กลัวไม่มีคนมา หัวเราะ ก็คิดว่าอาจกินข้าวหรือทำบุยอ เพราะที่บ้านหลายคนเกิดเดือนมกราคมหมดเลยพี่นกชายลูกชายลูกสาวเกิดมกราคมหมด เลยเราก็ไปทำบุญกันคิดแค่นั้น ไม่คิดว่าลูกชายจะจัดงานใหญ่โตคนมาเป็นร้อย งานวันเกิดหรือบิ๊กอีเวนต์รวมตัวท็อปอยู่ในงานทั้งหมด นกจริงมากันได้ยังไงเป็นการเซอร์ไพรส์ของน้องกันลูกชายทราบตอนหลังว่าเขาเตรียมงานตั้งแต่ปีที่แล้ว โทรหาพี่บอยเองโทรหาทุกคนที่คิดว่าเกี่ยวข้องจะสามารถดำเนินการงานนี้ให้เกิดขึ้นได้แม้แต่แขกทุกคนนี่ไม่ใช่แค่เขารู้จักกับแม่นะเขาต้องเอ็นดูกันมากนะเขาถึงให้ล็อกคิวให้กันได้เป็น 6-7 เดือน ซึ่งปกติเราล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เรายังไม่แน่ใจเลย หลังงานวันเกิดได้เจอคุณกันไหม นกก็เจอกันปกติเขาก็ยังนั่งเขินไม่กล้าพูดแต่ก็จะโทรถามบ้างว่ากันทำยังไง ก็มีหลายอันที่ถามลูกสาว ด้วยเขาจะเป็นตัวกลางคอยประสานงานว่าพี่กันเขาเตรียมอะไรแม่จะรู้หรือไม่รู้แม่จะไปไหน เพราะปกติความไม่ได้จัดงานวันเกิดอยู่แล้ว พี่นกชอบหนีเที่ยวชอบขับรถไปต่างจังหวัดเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดแม่ขับรถไปต่างจังหวัดจะทำยังไง หัวเราะ เขาจะคอยให้น้องบอมถามว่าแม่วันนี้ไปไหนยังไงให้พี่ๆที่เรารู้จักนับถือที่เราเรียกว่าคุณป้าไปช่วยล็อกแม่ไว้ให้หน่อยบอกว่าสินใจเธอต้องมากินข้าวกับฉันนะในวันเกิดอะไรแบบนี้ ห่อเราก็โอเคงั้นก็อยู่แล้วก็เกิดงานนี้ขึ้นมา ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยเป็นเรื่องเป็นราวถ้าน้องกันดูอยู่อยากบอกอะไร นกก็ขอบคุณจริงๆวันนั้นเสร็จงานก็ไลน์บอกกันว่าขอบคุณทุกๆคนทั้งน้องกันพี่นกชายและลูกๆทั้งสองคน วันนี้น้องกันมาเซอร์ไพรส์ในรายการ นกจะหลอกกันไปถึงไหน หัวเราะไหนยังไงซิเล่ามาว่าเตรียมงานยังไง การเตรียมเป็นปีตั้งแต่ปีที่แล้วเข้ามาคุยกับลุงบอยขอคำปรึกษาว่าอยากจัดงานวันเกิด ให้แม่ 60 ปีแล้ว จะจัดรูปแบบไหนดีตอนแรกคิดว่าจะทำเป็น exhibition จัดเป็นรูปแบบนิทรรศการแต่คุยกันว่าอาจมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่อาจสูงหน่อย ก็เลยเป็นงานที่มีแต่เพื่อนๆคนรู้จักสนิทกันเล็กๆดีกว่า นกเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มีรูปอยู่เป็นแผง กันก็ต้องอยู่ยาวไงอาจอยู่เป็นอาทิตย์ รวมตัวท็อปของเมืองไทยทำให้บรรทัดฐานในการจัดงานวันเกิดลำบากเลยนะรับจัดอีเวนต์ไหม กันก็คิดเหมือนกันว่าหลังจากนี้รับดีไหม หัวเราะ โทรขอคิวทุกคนด้วยตัวเองหรือเปล่า กันใช่พอเราคุยเรื่องคอนเซปต์เราก็ list เลยว่าจะมีใครบ้าง เริ่มจากผู้กำกับนักแสดงผู้จัดช่างแต่งหน้าแยกแต่ละวงการว่ามีใครบ้าง นกฉะนั้นใครที่ไม่ได้เชิญอย่าโกรธแม่นะโทษไอ้นี่นะ หัวเราะ ทำไมต้องจัดใหญ่โต การปกติวันเกิดของที่บ้านเราจะกินข้าวกันอย่างเดียว ไปกินกลางวันกินเย็นเรารู้สึกว่าปีนี้ครบรอบ 60 และไม่เคยจัดงานใหญ่ๆ ให้เลยมันเป็นโอกาสพิเศษ 60 ปีก็เลยเป็นโอกาสจัดให้ ขอคิวคุณบอยปรึกษาว่าจะทำยังไงคุณบอยให้คำปรึกษายังไง กันใจจริงกันก็มีไอเดียอยากรวมผลงานตั้งแต่เริ่มเข้าวงการเลย ตั้งแต่หนังละครรวมไปถึงแฟชั่นคุณบอยก็ให้ไอเดียว่า เราควรมี sequence เป็นยังไงเขาก็ส่งทีมจากรัชดาลัยมาช่วย นกจริงๆใส่วอลกันเลยคนนี้คอยรับของคนนี้คอยจัดคิวจากจุดหนึ่งมาจุดสองต้องดูเบื้องหลังพี่บอยซ้อม จนคิดว่านี่ฉัน ต้องเล่นรัชดาลัยหรือซ้อมแล้วซ้อมอีกมีซ้อมด้วย พอพี่นกเข้าไปถึงงาน นกเห็นท่านกระไม้นกหูดับตั้งแต่เขาเปิดประตูโรงแรมมาก ตอนแรกเอ๊ะอะไรกันยึกยักยักเขาบอกเป็นร้านอาหารฝรั่งที่เขาจองไว้ให้เราขึ้นลิฟต์มาร้านอะไรไม่เห็นเป็นร้านเลยมีบันไดแล้ว ก็มีคนอยู่หน้างานใส่สูทยืนอยู่3คนนี่ห้องอาหารอะไรวะ private หรือยังไงมีบันไดขึ้นเราก็อื้อหือห้องอาหารอะไรจะหรูหราขนาดนี้พอเปิดประตูเข้าไปก็จะเห็นเป็นวอลเปอร์ทั้งแผงเลยเราก็เฮ้ยทำอะไรเนี่ยมันอะไรงงคิดว่าต้องมีเซอร์ไพรส์เชื่อไหมว่านกไม่ได้ยินว่าคนสีไวโอลินเขาเล่นเพลงอะไรงงรู้ว่ามีคนสีไวโอลินแต่มัวแต่มอง รูปแล้วก็นี่มันอะไรหูดับไปเลยไม่รู้ว่าเขาเล่นไวโอลินเพลง Happy Birthday เอาคุณแม่ไปงานใหญ่ๆการแต่งหน้าทำผมกันทำอะไรหลังบ้านไหม กันให้แก๊งคุณป้าหลอกล่อว่าเราจะไปกินข้าววันเกิดขอแต่งตัวสวยๆหน่อยเอากล้องไปถ่ายให้ทีมว่าเป็นสีทอง นกตอนแรกเอาแล้วต้องแต่งหน้าทำผมมีทีมจะทำอะไรเริ่มเอแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะเป็นงานใหญ่คิดว่าป้าต้องมีเซอร์ไพรส์แหละคงมีช่างภาพมาถ่าย หรือมีใครแค่นั้นเองเราไม่ได้คิดว่าจะใหญ่ขนาดนั้นอยากใส่ก็ใส่ซะหน่อย60แล้วแต่งตัวสวยๆคิดแค่นั้นเองพี่นกชายเป็นคนออกเงินเองทั้งหมดเข้าไปเขายังตกใจไม่คิดว่ากันจะทำใหญ่ขนาดนี้หัวเราะพี่นกชายตกใจยิ่งกว่านกอีกหัวเราะพอเบิกถึงได้รู้ว่าอ๋อมันใหญ่อย่างนี้นี่เองหัวเราะ โทรหาแต่ละท่านยังไงเพราะมันเยอะมาก กันขอเบอร์จากพี่ๆที่เป็นผู้ช่วยของแต่ละทีมอย่างแฟชั่นก็พี่อาจอารยาที่ช่วยดูแลพวกแฟชั่นช่างแต่งหน้าดีไซเนอร์เขาเป็นคนจัดการหมดเลยส่วนผู้ใหญ่ผู้จัดกันก็จะโทรเองมีบัตรเชิญด้วยนะส่งบัตรเชิญให้ก่อน แต่ไม่หลุดมาถึงพี่นกเลย นกไม่มีไม่รู้เลย เขารู้ทั้งวงการ กันใช่แล้วก็มีเพื่อนๆที่แม่เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก เขา detail ถึงขั้นสีชุดแขกสีชุดพี่นกเขาคิดเองหมดเลยนะ กันได้ insight มาว่าชอบสีม่วงเป็นสีโปรดแขกในงานก็เลยเป็นสีม่วงกับสีขาวไป เตรียมทุกอย่างแม้กระทั่งเครื่องดื่มในงาน การเป็นค็อกเทลแต่มี3รสชาติแต่ละรสชาติก็มี inspire มาจาก character ที่เขาเคยเล่นมีมธุสร จากเรื่องล่าสีแดงสีแดงเลือดเลือดมันยาริสยาจะมีพริกเผ็ดๆมีแม่พลอยสีแผ่นดินก็จะเป็นรสชาติไทยๆนกแต่เมาหมดเลยนะคะหัวเราะเจอ3 character เข้าไปแขกเมาน็อกไปเลยหัวเราะ ตอนเพื่อนๆชวนกินข้าวบอกว่าต้องแต่งตัวแบบนี้สถานที่ที่เขาบอกกับสถานที่ที่มาคนและสถานที่กันไม่เอะใจเหรอ นกไม่โรงแรมสถานที่ที่เดียวกันแต่เขาบอกเป็นร้านอาหารฝรั่งหรูหน่อยเพิ่งเปิดใหม่ กันหลอกว่าเป็นร้านเวอร์เวอร์ นกมารู้ว่า standby เสื้อผ้าหน้าผมไว้ด้วยเผื่อแม่ไม่แต่ง standby ที่งานเลยเผื่อแม่มาถึงแล้วให้เข้าห้องแต่งตัวเลยหัวเราะ พี่นกไปถึงเร็วหรือช้า กันนัดแขก6 โมงเพื่อเซอร์ไพรส์แม่ทุ่มหนึ่งบางคนมาช้ามาเร็วดื่มกินข้าวก็6 โมงแต่พอเราเช็คกล้องวงจรปิดที่บ้าน 17:45 น.คือออกจากบ้านแล้ว หัวเราะกะว่า6 โมงนิดๆค่อยออกถึงทุ่มหนึ่งพอดี นกเป็นคนที่ต้องมาก่อนเวลาเป็นคนตรงเวลา กัน panic เลยตอนนั้นแขกยังไม่ถึงเลย 17:45 น.นกพี่กันส่งคนขับรถมารับสตาร์ทรถออกเขาก็ขับรถช้ามากไม่เห็นต้องช้าขนาดนี้วันนั้นรถไม่ติดด้วยเขาขับช้าอยู่เลนซ้ายตลอดเราก็ถามว่าพี่นกพี่หน่อยขับช้าไปไหมเนี่ยเขาก็นิ่งๆหยิบโทรศัพท์ทำเป็นดูอะไรก็ไม่รู้ถามว่าพี่นกถ้าเราไปเร็วเราทำไงอ๋อเดี๋ยวเรานั่งรอที่ล็อบบี้ก็ได้นั่งดื่มอะไรอยู่ข้างล่างก่อนทำเป็นใจเย็นใจเย็นแต่จริงๆส่งบอกลูกว่าออกมาแล้วรถไม่ติดลงทางด่วนแล้วหัวเราะ ถึงโรงแรมเร็วกว่าแขกครึ่งชั่วโมงแล้วทำยังไงให้พี่นกรอจนแขกครบ กันโชคดีที่แขกถึงเกือบ6:30เกือบครบพอดี นกทุกคนไปก่อนหมดเลยขอบคุณจริงๆเลยค่ะ กันตอนซ้อมตื่นเต้นมากมีคิดว่าปล่อยคิวผิดเข้ามาแล้ว แต่จริงๆเป็นพนักงานโรงแรมหัวเราะ พอกันทราบว่าพี่นกออกมาแล้ว ตอนนั้นทุกคนก็แตกตื่นพี่บอยถกลเกียรติบอกว่ายังไง กันรวมทุกคนมาแล้วบอกว่าเดี๋ยว sequence จะเป็นแบบนี้นะ นกพี่เกลือกับพี่กบเป็นพิธีกรให้พี่บอยก็ซ้อมพี่เกลือสุดฤทธิ์เลยหัวเราะ แต่สิ่งที่พี่นกเซอร์ไพรส์มากที่สุดในวันงานคือการที่น้องกันร้องเพลง นกนอกจากงานที่เกิดขึ้นแล้วแขกที่มาทุกคนแล้วสิ่งที่สามคือได้เจออาแจ๊สสยามซึ่งเป็นคนกำกับพี่นกเรื่องแรกพี่นกชายไปติดต่อมาให้เป็นผู้ใหญ่ที่เราอยู่ในวงการ45 ปีได้เจอผู้กำกับคนแรกในชีวิตของเราแล้วได้เจอพี่สมเด็จอีกคนที่เป็นคนชักนำนกไปอยู่บริษัทพูนทรัพย์และได้เล่นนวลชวีเขามาในงาน โอ้โหตอนนั้นร้องไห้เลยเข้าไปกอดแกแล้วร้องไห้ไม่คิดว่าจะได้เจอแกอุตส่าห์มาแล้วสุดท้ายเลยพอตัดเค้กเสร็จพี่กันร้องเพลงให้ไม่ใช่นกคนเดียวทั้งงานให้ทำไมน้องกันร้องเพลงเพราะขนาดนี้ทุกคนตื่นเต้นปกติไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้เลยพี่บอยยังให้ทำไมไม่บอกผมว่าคุณร้องเพลงได้ขนาดนี้หัวเราะ กันไปซ้อมที่รัชดาลัยมาครับร้องโชว์ในรายการ คนที่บอกว่าร้องเพลงไม่ได้แล้วไปซุ่มเรียนร้องมาดีมากรู้สึกยังไง นก เขาไปหาครูแหม่มไปวองไปทบทวนมากกว่าเขาร้องได้อยู่แต่ไม่เคยร้องให้ฟังอยากเห็นหรือเปล่า ไม่รู้แต่ไม่เคยรู้ว่า เขามีความสามารถตรงนี้เขาไม่เคยทำอะไร ให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยเขาร้องเพลงได้ดีหรือเขามีความสามารถตรงไหน ตั้งแต่เด็กๆแล้วส่งเรียนอินเตอร์ให้พูดภาษาอังกฤษให้แม่ฟังหน่อยมันก็ไม่พูดให้แม่ได้ยินเลยเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว พอวันที่เขาร้องเพลงได้ก็รู้สึกผิดว่าเฮ้ยฉันไม่รู้อะไรตั้งเยอะเลยนะเนี่ย หัวเราะ ตอนนี้มีหลานชื่อน้องเร spoil หนักมากขนาดไหน นก จริงๆ ต้องนกชายปู spoil มากกว่าพี่นกชาย spoil ทุกๆ เรื่องขลานชอบกินอะไรก็จะซื้อไว้ให้ชอบกินของหวานก็จะแอบใส่ตู้ไว้เช้าขึ้นมาจะมีคอนเฟลกแอบโรยช็อกโกแลตกลบๆใส่นมเดี๋ยวย่าเห็นสุดท้ายก็รู้แหละ หัวเราะ เราก็มีโวยวายว่าตามใจแบบนี้เขาก็จะติดไงเขาก็จะมีเหตุผลว่านิดหนึ่งไม่งั้นเด็กก็ไม่กิน กัน เราช่วยกันเลี้ยงหลายคนแต่ละคนจะมีเทคนิคต่างกันอย่างกัน จะให้กิน healthy หน่อย เรากิน healthy ก็อยากให้เขาได้รับสารอาหาร เด็กกำลังโตแต่จะเป็นพ่อพอรู้ว่าพ่อมาเขาจะไม่กินแล้ว เขาจะวิ่งไปหาปูไปกินมาม่าไอติมทุกอย่าง เป็นคุณลุงแล้ว นก หลานจะบอกว่าลุงกันมาอีกแล้ว หรือลุงกันชอบให้เรกินอะไรไม่รู้แล้ว ไม่ถามเรเลยว่าเรอยากกินหรือเปล่า หัวเราะ เขาพูดแบบนี้เลยทุกคนก็จะขำมากเอาแล้ว หลานเริ่มติดเล่นเกมมีมาตรการเข้มงวดยังไง กัน เขากลับมาจากโรงเรียนส่วนใหญ่ ถ้ากันอยู่กัน จะไม่ให้เล่นคอมไม่ให้เล่นเกม ให้ทำอย่างอื่นออกไปเล่นกับเพื่อนบ้างศุกร์อาทิตย์เล่นได้ นก แต่ถ้าปู่ย่าอยู่เขากลับมาก็ไม่มีอะไรทำเป็นเด็กคนเดียว ในบ้านเขาไม่มีเพื่อนก็คุยกันว่าอนุญาตให้เล่นวันละ1 ชั่วโมงนะถ้าเป็นวันธรรมดาก็ให้อิสระ ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว เขาก็ยอมความที่โตขึ้นด้วยนะเขาก็รู้แล้วว่ามันเล่นมาตลอดมีช่วงหนึ่ง เขาเบื่อบอกว่าวันนี้ไม่เล่นก็มีเริ่มปรับตัวได้ เพราะความที่เขาโตขึ้นด้วย ดื้อไหม นก จริงๆ ก็คุยได้แต่เขาเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองแต่สุดท้ายก็คุยได้ว่าทำไมเราต้องดุหรือทำไมเรต้องดื้อก็จะคุยกัน